ข้าวหมูแดงจ้านำสันคอหมู แล่เป็นชิ้นอย่าหนาเกินไป หมักด้วยผงหมูแดง แม่แมวหมักไว้ข้ามคืน หลังจากนั้นนำมาย่างในกระทะ เปิดไฟปานกลาง พอสุกทั้งสองด้านแล้ว เร่งไฟขึ้นให้เกรียมนิดหน่อยแล้วตักพักไว้ ต่อมานำกุนเชียงมาทอดในน้ำ ใช้ไฟปานกลาง พอสุกได้ที่เร่งไฟนิดนึงแล้ว ตักพักไว้แล้วหันไปต้มไข่ให้เป็นลาวา หกนาทีมาทำน้ำราดหมูแดง ใช้ผงน้ำราดหมูแดงใส่น้ำลงไปปรุงรสเพิ่มนิดหน่อย ใส่น้ำตาลทรายแดงซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย ให้มีรสเค็มหวานอ่อนๆ เสร็จแล้วจัดจานได้เลยจ้า ลูกสาวซื้อหมูกรอบมาเพิ่ม ทานคู่กับต้นหอมสด อร่อยมาก ขอให้ทำอีกเลยจ้า